ส่วนอีกประเทศหนึ่งที่เดินหน้าคลายล็อกดาวน์และมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยไม่ได้สนใจเสียงคัดค้านใดๆเลย นั่นก็คืออังกฤษค่ะ เขามีการประกาศวันแห่งเสรีภาพหรือ Freedom Day ไปเมื่อวันจันทร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม ถึงแม้ว่ายอดผู้ติดเชื้อจะยังคงเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากอย่างต่อเนื่องก็ตาม ทางผู้เชี่ยวชาญเตือนนะคะว่าการผ่อนคลายมาตรการในครั้งนี้ อาจส่งผลทำให้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ถึง สองแสน รายต่อวัน การผ่อนคลายมาตรการดังกล่าวก็ส่งผลทำให้ประชาชนสามารถพบปะกันได้โดยไม่จำกัดจำนวน สามารถกลับไปทำงานที่ทำงานได้ตามปกติ ยกเลิกมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม และการบังคับสวมหน้ากากอนามัย ตลอดจนสถานบันเทิงและโรงภาพยนตร์ก็สามารถกลับมาเปิดให้บริการได้ตามปกติรวมถึงพี่น้องประชาชนก็สามารถเดินทางไปยังประเทศในกลุ่มสีเหลือง ซึ่งมีประเทศไทยรวมอยู่ด้วย และเดินทางกลับประเทศได้โดยไม่ต้องกักตัวถ้าหากฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว ถึงแม้ว่าจะเสี่ยงต่อการมีผู้ติดเชื้อมากขึ้น แต่การวิจัยโดยสาธารณสุขอังกฤษและมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ก็ชี้ว่าการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลและอาการเจ็บป่วยรุนแรง รวมถึงการเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในอังกฤษนั้น ลดลงอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าช่วงพีคก่อนหน้านี้ เนื่องจากการฉีดวัคซีนที่ดำเนินการอย่างรวดเร็วและครอบคลุม โดยเวลานี้มีประชาชนที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเกือบ ห้าสิบ ล้านคนหรือคิดเป็นร้อยละแปดสิบแปด ของวัยผู้ใหญ่ทั้งหมดที่ได้รับวัคซีนอย่างน้อย หนึ่ง โดส ขณะที่กว่า สามสิบห้า ล้านคนหรือร้อยละหกสิบแปด ได้รับวัคซีนครบโดสแล้ว โดยรัฐบาลตั้งเป้าให้ผู้ใหญ่ทุกคนได้รับวัคซีนครบโดส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนกันยายนค่ะ นายกรัฐมนตรีบอริส จอนสันกล่าวว่านับเป็นความสำเร็จที่อังกฤษสามารถฉีดวัคซีนได้ในจำนวนนี้ภายในระยะเวลาเพียง แปด เดือน และการผ่อนคลายมาตรการควบคุมโรคในครั้งนี้ แม้อาจทำให้ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในช่วงฤดูร้อน แต่ก็เชื่อว่าดีกว่าผ่อนคลายในช่วงฤดูหนาวหรือช่วงอื่นๆ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ